พูดถึงคุณแม่ คนชอบบอกพี่ว่าหุยแกเป็นลูกที่กตัญญูมากเลยอะ ก็อยากจะบอกว่าไม่ใช่ในรูปแบบนั้นอะ มันคือเขาให้ความรักพี่มหาศาลพี่จึงอยากให้ความรักเขาอย่างมหาศาลมันคือแค่นั้นเอง
ก็คือช่วงตอบแทนบุญคุณนะครับ
หม่าม้าเนี่ยเป็นเป็นแรงผลักดันหลักๆในชีวิตผมมาตลอด
มาเป็นไงบ้าง นี่
เขาจะคอย support ผมสนับสนุนลูกๆโดยที่แบบ ผมเชื่อว่าเขาคอยเชียร์ผมอยู่ตลอด
สุขสันต์วันเกิดน้องมาร์ควันนี้มาร์คดีใจมาก
ต่อให้เขาไม่อยู่แล้ว ถ้าไม่มีหม่าม้าเนี่ยผมอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็ได้
ฝ้ายก็เติบโตมาในครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะยากจนเลย แต่ว่าครอบครัวก็ไม่คิดจะทิ้ง เพราะแม่เชื่อว่า แม่สามารถเลี้ยงเราให้เติบโตได้
จริงๆ คือตูนอะถูกเลี้ยงมาด้วยคุณยาย พอโตมาเรื่อยๆ ว่าเรามีความเป็นแบบ แอล จี บี ที คิว คุณยายเริ่มรับไม่ได้ ครั้งแรกที่เขายอมรับเขาไม่เคยพูดนะว่า แม่เขายอมรับแล้ว แต่เขายอมรับในขณะที่เขาแบบ หนูนั่งแต่งหน้าอยู่ แล้วเขามานั่งหนีบผมให้อะไรเงี้ยแบบ รู้สึกเป็นการกระทำที่บ่งบอกถึงคำตอบอย่างชัดเจนเลย
นั่นคือความรักที่กับลูกที่มัน never never say die อะครับผมว่ามันต้องมีลูกจริงๆถึงจะรู้
ฝ้ายก็เติบโตมาในครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะยากจนเลย แต่ก่อนพ่อกับแม่ก็เหมือนได้รายได้แค่วันละร้อยห้าสิบหรือว่าสองร้อยเท่านั้นไม่ได้มีรายได้เยอะแยะอะไรมากมายก็อยู่ในบ้านแบบเอาฟิวเจอร์บอร์ดแปะธรรมดา feel เหมือนเพิงข้างทางอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าครอบครัวก็ไม่คิดจะทิ้ง คือเหมือนตอนที่แม่ไปคลอดฝ้ายหาคุณหมอแล้วก็เพื่อนๆของแม่อะไรเงี้ยก็แนะนำว่าให้แม่เอาฝ้ายไปทิ้งที่มูลนิธิเพราะว่าหนึ่งครอบครัวมันไม่ได้มีฐานะที่จะพอเลี้ยงดูเนาะทุกคนอาจจะเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แม่ก็เลือกที่จะบอกว่าเก็บเราไว้เลี้ยงกับตัวเพราะแม่เชื่อว่า แม่สามารถเลี้ยงเราให้เติบโตได้ถ้าเขาไม่รักเรามากๆเขาคงไม่เก็บเราไว้ตั้งแต่แรก อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ฝ้ายคิดแบบนี้เลย
เฮ้ยลมมันแรงอ่ะก็ Happy birthday to you
พูดถึงคุณแม่ คือถ้าพี่เป็นแบบเครื่องเครื่องหนึ่งเขาคือแหล่งพลังงานอะ ความรักที่เขามีพี่มันทำให้พี่แบบทำอะไรได้เยอะอะ
มีความสุขเยอะๆ
คนชอบบอกพี่ว่าหุยแกเป็นลูกที่กตัญญูมากเลยอะก็อยากจะบอกว่าไม่ใช่ในรูปแบบนั้นอะ มันคือเขาให้ความรักพี่มหาศาลพี่จึงอยากให้ความรักเขาอย่างมหาศาลมันคือแค่นั้นเอง ก็บวกกับพอเราโตมากับเขา คนเดียวเรารู้สึกว่าเขา
Happy Valentine Day
เขาให้ความอดทนพี่สูง เขาให้แรงพี่เยอะ แล้วก็การที่เขาสามารถยอมรับในทุกๆเวอร์ชันของพี่ได้ มันทำให้พี่รู้สึกว่า ไม่ว่าพี่จะเปลี่ยนจากเนี้ยไปอีกกี่คนน่ะ ต่อให้คนทั้งโลกเกลียดกูอะยังไงคนคนนี้ไม่มีทางทิ้งพี่แน่ พี่เลยรู้สึกว่า เวลาพี่เจอปัญหาอะไรที่ค่อนข้างหนักอะ พี่จะ back to แม่แบบ เสมอ
นี่ก็คือช่วงตอบแทนบุญคุณนะครับ
หม่าม้าเนี่ยเป็นเป็นแรงผลักดันหลักๆในชีวิตผมตั้งแต่เด็กเลยนะครับ
มาเป็นไงบ้าง นี่
เขาจะคอย support ผมสนับสนุนลูกๆโดยที่แบบ ผมเชื่อว่าเขาคอยเชียร์ผมอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบ สอบแข่งคณิตศาสตร์แข่งกีฬาแข่งวิ่ง หรือการทำงานอะไรเงี้ยเขาเป็นแรงผลักดันผมจนถึงทุกวันนี้ด้วยต่อให้เขาไม่อยู่แล้วอะ ผมก็เชื่อว่าเขารอรอดูแล้วก็รอเชียร์ความสำเร็จของผมอยู่ตลอด เขาอยากให้ผม สำเร็จแหละแล้วก็อยากให้ผมสุขภาพดีแล้วก็ได้อยู่กับคนรอบๆข้างที่ ที่ดีอ่ะ ผมว่ามันคือบทเรียนสุดท้ายที่ที่หม่าม้าเขาฝากไว้กับผมอ่ะคือหม่าม้าเขาเป็นคนพลังบวกมากแบบ เขาคิดดีกับคนอื่น ต่อให้เขาตอนเป็นมะเร็งนะเขาก็แบบ หวังดีกับคนรอบข้างเสมอ
น้องมาร์ทเมทัศน์
อะไร
ป้าผมปิดพุงก่อน
คือ เขาใช้ชีวิตด้วยความหวังดีแล้วก็ เอ่อ ให้คนอื่นมาเสมอ แล้วพอ พอวันที่เขาไม่อยู่อ่ะ แบบ ความดีที่เขาทำมันยังอยู่ อยู่จริงๆนะแบบทุกวันนี้ผ่านไปแบบสามปีสี่ปีอ่ะ มันก็ยังมีคนมาพูดมา แชร์ให้ผมฟังว่าแบบมาม่าเคยทำอะไรให้เขาอะไรเงี้ยมันแบบ มาม่าแม่งเท่มากเลยว่ะ แล้วก็ เราอยากจะเป็นแบบคนคนนี้
จริงๆคือตูนถูกเลี้ยงมาด้วยคุณยาย ส่วนคุณแม่เนี่ยตูนจะคิดว่าเป็นเหมือนพี่สาวหนึ่งคน เราก็เลยจะรู้สึกว่าเราไม่ได้สนิทกับคุณแม่แท้ๆแบบแม่ ทีนี้เราจะกล้าเล่าทุกๆอย่างหลายๆอย่างในชีวิตในเรื่องของวัยรุ่นอะให้กับคุณแม่ฟัง แต่สำหรับคุณยายเราจะกลัวเขามาก เราจะคิดว่าเขาคือแม่ท่านหนึ่งเลยอะไรเงี้ย ถามว่า วิธีการอยู่บ้านด้วยกันทั้งสามคนเนี่ย คือทั้งบ้านเป็นแบบหญิงโสดหมดเลย ไม่มีคุณพ่อใช่ไหมคะ ตั้งแต่เด็ก เหมือนมันทำให้ตูนเป็น แอล จี บี ที ด้วยนะ เพราะว่ามันเหมือนแบบทั้งครอบครัวเป็นผู้หญิงหมดเลย แล้วเราก็พฤติกรรมการลอกเลียนแบบวิธีการใช้ชีวิตตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย เห็นเขาทาลิปสติกเราก็อยากทา เห็นเขาหนีบผมเราก็อยากหนีบ แต่ผมแบบหัวเกรียนเลย <laughs> ไม่รู้จะทำได้ยังไง พอโตมาเรื่อยๆ เราเริ่มแสดงออกทางพฤติกรรมว่าเรามีความเป็นแบบ แอล จี บี ที คิว คุณยายเริ่มรับไม่ได้ เราเสียใจมาก แต่เรากล้าเล่าให้กับคุณแม่ฟัง คุณแม่เขาก็ไปเล่าให้คุณยายฟัง ก็แบบเป่าหูเป่าหูไป จนณปัจจุบันอ่ะ คุณยายเขาก็ยอมรับตูน ครั้งแรกที่เขายอมรับเขาไม่เคยพูดนะว่า แม่เขายอมรับแล้ว แต่เขายอมรับในขณะที่เขาแบบ หนูนั่งแต่งหน้าอยู่ แล้วเขามานั่งหนีบผมให้อะไรเงี้ยแบบ คุณยายพูดแม่หนีบให้ไหม ซึ่งเรารู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบอ๋อ appreciate จังแบบ ในขณะที่เขาเคย อิกนอกับสิ่งสิ่งนี้มากๆอ่ะ แต่ณปัจจุบันอ่ะเขามาช่วยเรานั่งหนีบผม หนูไปทำงานอะไรเงี้ย ก็รู้สึกเป็นการกระทำที่บ่งบอกถึงคำตอบอย่างชัดเจนเลย
แม่น้อยแปดสิบเจ็ดแล้วฮะ น้อยก็ห้าสิบสองแล้วมันก็มันมันก็ยังอยากโอ๋ฮะ ถึงวันนี้แล้วแม่น้อยเวลานั่งกับน้อยก็ชอบจับมือจับมือน้อยอย่างเงี้ย นั่นคือความรักที่กับลูกที่มัน never never say die อะฮะผมไม่รู้อะผมว่ามันต้องมีลูกจริงๆถึงจะรู้ Love มัน everything อะฮะมัน การให้อภัย ความเมตตา ความ ยอมรับมันหลายสิ่งหลายอย่างมาก แต่ว่าความรักมัน move เสมอ มันไม่อยู่กับที่ มันมันเปลี่ยนแปลงเสมอ มัน develop เสมอ ความรักเดียวที่อยู่กับที่คือความรักที่มีให้กับลูก
ขอให้น้องมาร์คเป็นเด็กที่ดี แล้วก็ การงานรุ่งโรจน์แล้วก็เป็นที่รักของแฟนคลับทุกๆคนนะคะ
เพราะว่าในสุดท้าย ถ้าเกิดคุณจะยอมตาย คุณจะยอมตายเพื่อใคร you know ถ้าเกิดคุณจะยอมตายจริงๆนะ เพื่อลูกทันทีเลย ไม่ต้องคิดเลยฮะ Yeah, who would you die for?